ก็สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ดู ผลไม้ดกมากไหม นี่ คือไม่ได้คิดตัว คือมันดกจริงๆ เห็นไหม ดกแบบอื้อหือ ไม่บรรยะบรรยังกิ่งหักไปแล้วกิ่งหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็เริ่มสุก เริ่มอร่อยแล้วจ้า เริ่มหวาน เนื้อเขาจะหวานมากเลย กรอบหวานกรอบ เนาะ ดู ดูความดก ปาด ดูเด้อจ้า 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 อุ๊ย เห็นแสงไหม เห็นแสงไหม ดกมาก ดกมาก เนาะ อันนี้เขาเรียกอะบรูโญเด้อจ้าอะบรูโญ อันนี้ก็เอาไม้มาค้ำไว้แล้ว ถ้าไม่ค้ำก็หัก ตรงนี้ก็จะเริ่มละ เริ่มสีนวลสีอะไรขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็ได้กิน ตุ๊กก็จะ เราก็กินไม่หมดดอกพี่น้อง แต่ตุ๊กคิดว่าตุ๊กจะเอาไปทำของหวานด้วย เอาไปทำแยม เพื่อเวลาเราไม่มีเนาะ เวลาเขาเขาไม่มีแล้วน่ะ เราก็จะเอาแยมมากินได้เนาะ อืม แต่ตุ๊กไม่ค่อยชอบเหอให้สามีหรือว่าให้คนอื่นกินด้วยจ้ะ มันอ้วนจ้ะ กินแยมน่ะ มันอ้วน เนี่ย อืม เอาไป เอาไปดองเหมือนลูกท้ออร่อยแล้วจ้ะนี่ อร่อย เห็นไหม เหี่ยวเหี่ยว มันไม่เหี่ยวดอก อืม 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 ต้นนิดเดียวดูความดก ปาด คือจะดกอะไรปานนั้น ดู ดู อันนี้ก็เป็นเมล็ดคะน้าเด้อจ้ะ ตุ๊กก็จะ ริบๆอะไรเข้าแบบนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็ร่วง เดี๋ยวเขาก็ งอกขึ้นเอง ปีที่แล้วตุ๊กมีสวนสวยมาก งามมาก แต่ปีนี้ก็ทำ YouTube อ่ะ แค่นี้ได้ ได้แค่นี้ก็ดีแล้วเพื่อนๆ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นดอก เอ่อ ไม่ใช่ดอกไม้นะเพื่อนๆ เป็นดอก เอ่อ หอมหัวใหญ่จ้ะ หอมหัวใหญ่เนาะ ก็จะเก็บเอาไว้ทำพันธุ์ เพราะว่าอันนี้เป็นพันธุ์ที่ดีมากๆเลย พันธุ์ดี พันธุ์ดก หัวใหญ่ อืม ไอ้เดี๋ยวมาดูพริก ดู พี่น้อง ต้นนิดเดียว จะอะไรขนาดนั้น ดู ออกมาละสอง ดู มีแต่มีแต่ลูกยาวๆ คือต้นนิดเดียวเองอะ เดี๋ยวตุ๊กต้องมาถอนหญ้าเด้อจ้ะตอนเวลาว่าง จากงานจากอะไรอย่างเงี้ยต้องมาถอนหญ้า ถ้าไม่มาถอนหญ้าไม่มีใครถอนนะจ๊ะ อืมต้องถอนจ้ะ เดี๋ยวหรือจะถอนตอนนี้เลยดีกว่าถอนตอนนี้เลยดีกว่าเนาะ อืม เพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่มาถอนนี่ ใครจะถอนให้ล่ะพี่น้อง แล้วเดี๋ยวเราถอนหญ้าเสร็จเราก็จะเอาเอ่อจอบเสียมมา ทำความสะอาด ตอนนี้ก็ถอนไปก่อน เพราะว่าถ้าเอาจอบเสียมมาตอนนี้เราอาจจะตัดต้นพริกของเราก็ได้ อันนี้พริกเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในสามโลก อยากบอกให้เพื่อนๆรู้ว่ามันเผ็ดที่สุด ตุ๊กเพาะปลูกเองเด้อจ้าดูดีๆเด้อ เพาะปลูกเองเด้อจ้าพริกอ่ะ กว่าจะได้แต่ละต้น ดูดูดู ดูเขามางอกอยู่ ดู ดึงไม่ออก เดี๋ยวพอเวลาตุ๊กว่างตุ๊กจะเอาเออ เสียมมามาทำรุ่น ก็ นี่แหละงานสวน อันนี้ก็ไม่อยากถอนทิ้งเด้อจ้าอันนี้จะเป็น อะไรที่ดีที่สุดเอากันเอ่อกันหนูกันแมลงจ้ะ ที่เพื่อนๆเห็นแหว่งๆอยู่ <laughs> สามีตุ๊กเด้อจ้ะ ถอนหญ้าแต่แกถอนไม่เป็นเนาะ แกก็เอาไว้อย่างงี้ แล้วจะไปบอกเลิกสามีพี่น้องเอ้ย พริกโอ้ยถ้าพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กจะให้ดู ผลงานที่เขาจะออกจะออกลูกออกผลให้ มันสวยแล้วมันเผ็ดมาก เผ็ดจนเราเรา เราว่าโอ้ยกินไม่ได้ แต่ตุ๊กปลูกเพราะว่าตุ๊กอยากได้ อยากเก็บพันธุ์เขาไว้เนาะ อันนี้คือพริกหรืออะไรล่ะ อ่ะพริกพริกพริก พยายาม เก็บเล็กผสมน้อย พริกของเรา ตุ๊กจะทำคลิปสั้นเด้อจ้าเพราะว่าคลิปยาวไม่มีคนดูจ้า นี่อันนี้ก็ผักขมเด้อจ้าผักขม เอาไปทำกับข้าวได้เราก็ เอาไปเอ่อ ทำเอ่อ เอาไปคั่นส้มได้อร่อย แต่ในเมื่อมันเยอะมากเกินไปก็ต้องถอนทิ้ง ถอนทิ้งถอนทิ้งถอนทิ้ง ดู เล็กๆน้อยๆอย่างนี้เราก็อื้อหือ กลัวจะแบบ ไม่อยาก ให้เขา ตาย เพราะว่า กว่าจะปลูกได้เนาะโอ้ย ยากลำบาก เพาะพันธุ์กว่าจะงอก งอกขึ้นมาแล้วเราก็ต้องแบบอือหือ เก็บรักษาเต็มที่ นี่เห็นไหม อันนี้เอาไว้นะจ๊ะ เพื่อจะให้แมลงมากิน หันมาทางไหนก็มีแต่หญ้าก็หญ้าโอ้ย สามี มาทำสวนให้ยังไงก็ไม่รู้ ได้อย่างนี้ก็เอาอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเรา ตอนนี้มันก็เตียนขึ้นแล้วเห็นไหมเพื่อนๆมันเตียนขึ้นแล้วเดี๋ยวเวลานั้นเราก็จะมา เอ่อทำความสะอาดกระจอบกระเสียม อันนี้ก็เป็นมะเขือเปราะเด้อจ้า มะเขือเปราะประเทศไทย นี่ อย่าถอนทิ้งเลยไม่ต้องกลัว เขาจะได้งอกงาม ดู ดู นี่ คืองอกเกือบเป็นร้อยๆต้น แต่เหลืออยู่แค่สี่ห้าต้นพี่น้องเอ้ย แต่ก็ไม่เป็นอะไรดอกไม่ต้องบ่นมาก พอได้กินอยู่ อันนี้เป็นมะเขือประเทศโปรตุเกสเด้อจ้ะ มะเขือใหญ่ยาวเท่าแขนพี่น้อง นี่มะเขือเปราะก็ลูกกลมๆมะเขือเปราะบ้านเองนี่แหละ แต่อันนี้ใหญ่ยาวเท่าแขนไหม พริกอันนี้ก็ เพชรสามโลก ปลูกเพาะเอง อ่ะ ก็ดีขึ้นเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวเวลา มะเขือประเทศไทย มะเขือประเทศโปรตุเกส พริกประเทศ ไหนก็ไม่รู้เพชรในสามโลก ดู อ่ะ พอดูได้นิดหนึ่งเดี๋ยวถ้าตุ๊กเอามาทำรุ่นทำสวนเดี๋ยวมันก็จะ สวยงามขึ้น ดิ ดู ต้นนิดเดียวโอ้ย ดีมากดีมาก ผลผลิตใช้ได้ โอเคเพื่อนๆขอบคุณเด้อจ้าที่ชมคลิป อันนี้ก็เป็นพริกอีกพันหนึ่ง นี่ เดี๋ยวต้องทำสวน ของเล่นลูกชายก็มา โอเคเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่ชมคลิป